ไอ้แกจะไปไหนยายเตียงเนี่ยฮะ เขาจะสวดมนต์แล้วจะจะไปไหน ถือกระเป๋าตังค์ อ่ะญาติโยมสมาทานศีลกันแม่ แม่หนิงนำเด้อเสียงดังๆ อ่ะขอเชิญประธานกันนะรองประธานยมบัตรศรีเมืองมาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้ว พนมมือมาแล้วก็เปิดสวิตช์ไฟญาติโยมพนมมือรอ ประธานจุดอ่า เปิดสวิตช์ไฟอธิษฐานจิตดีๆแล้วก็เปิดสวิตช์ไฟแสงสว่าง อ่าหนึ่ง อ่า <coughs> อ่าเข้าที่นะโยมนะ อย่ามีกรรมการไอ้นั่งที่คณะกรรมการคอยนั่งที่คอยถวาย ชัยทุงชัยธรรมต่างๆ แม่หนิงรัตนากราบพระกราบพระอิมินาพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกราบ
พุทโธมีนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
โมเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
มายังพันเต วิสุงวิสุงราคณาทายะ ติสลเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ ยังพันเต วิสุงวิสุงราคณาทายะ ติสลเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
ผิดแล้วตะเนียงผิดแล้วมานี่
มิ ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
จับใครจับมันได้เออใส่มือไว้เออ ตะเนียงไม่ต้องไปส่งต่อเลยมานั่งที่ส่งให้เขาแล้วก็ยื่นมาเองเนี่ย
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เออส่งต่อจะไปนั่งที่เลย
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา
ยอมนั่งให้เสมอกันน่ะมันจะอาศัยศีลจะดึงได้
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อยู่ฝั่งนู้นขยับมาฝั่งนี้ก็ได้
อาทินนาทานา
อ่าโยนเลยโยมอ่าม้วนม้วนแล้วก็โยน
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อ่ากิ้งไปไม่ชีรับ ยายนวลนั่งมันโอ้ซื่อบื้อใช่ไหม
กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ส่งต่อ ไวๆ
สุราเม
แล้ว
รย
อาสนะทำไมนั่งห่างกันน่ะขยับเข้ามาได้น่ะ
มัชฌะปมาทฐานา เว
อย่าให้คนไปไหนอ่ะคนน่ะ
รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ไอ้เล็กขยับเข้ามานั่งตรงนี้
อิมานิปัญจ
นั่งให้เสมอกัน
สิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
เร็ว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 สายสิญจน์ไวๆ ไปไว เวียงไปเลย
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ยาย ยายสายสิญจน์น่ะ ไปไว สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังมิโสตาเย
สาธุพันเต
เอาไวไวไฟไวแล้วใครอยู่ท้ายๆตรงนู้นน่ะมานั่งตรงนี้แล้วนั่งให้เต็มแล้วเนี่ยใครอยู่ลุกน่ะลุกลุกมายายเพลินยายนั่นน่ะลุกมา นั่งคณะกรรมการไม่มีใครมานั่งเลย อ่าเนี่ย เด็กๆเข้ามาใครเป็นสมาชิกเนี่ยเข้ามาเลย อ่า เร็วๆสายสิญจน์ไปเบี่ยงไปเลยปุ๊บแต่ตะเมี่ยงตะเมี่ยงไวๆหน่อยแล้วลุกจับแล้วส่งไปส่งมา อย่าข้ามนะห้ามข้ามเด็ดขาดนะคนในข้ามตายโหงนะว่ะ เพราะโยงไปจากหลวงพ่อใหญ่ ห้ามข้ามสายสิญจน์เนี่ยห้ามข้ามเด็ดขาด ห้ามข้ามอ้าว แม่เหน่งวิปติพร้อมกันเลยลูก
วิปติปฏิภายา สาพสัมปติสิทธิยา สาพทุกขา วินาสายา
บนโต๊ะเอาใส่บนโต๊ะเลย สายสิญจน์ไป
ปา ริตังพุทธ
เป็นการเสริมบารมีต่ออายุพร้อม
มัง ค ลัง วิป
แต่อย่าไปข้ามแล้วกันลอดเอาข้ามหัวได้ลอดข้ามหัวไป
ติปฏิภา ยา
ไม่ได้ข้าม
สาพสัมป
ยกขึ้นหัว
ติสิทธิยา สาพพายา วินาสายา ปาริตังพุทธมังคลัง วิปติปฏิภายา สาพสัมปติสิทธิยา สาพโลคา วินาสายา ปาริตังพุทธมังคลังกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
สักเกก็ เทวดาก็เชิญมาแล้วยังไม่ได้ส่งกลับยังไม่ได้ส่งแกกลับหรอกแกยังอยู่แถวนี้อยู่เทวดา สวดมนต์เลย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม สะภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุท
ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉา มิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
ปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ
ธัมมัง
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆัง
สรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสัมโพธิอา
นาวิ
สัญจทวาจะสัญจะสหัส
เจ
ปัญจสัตตสหัสสานินามามิสิลัส อหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาตะ นันนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตตเว
นะเนกา
อันตรายาปิวินาสันตุอาเส
สโต
สัมโพธิ
ปัญ
จะปัญญาสัญจะจตุเวสติสหัสสะ
เจ
ทาสัสตสหัสสานินามามิสิละอหังเตสังธัมมัน
จะสังฆันจะ
กาเลนะนามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัตตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสัน
ตุอาเสสโต
สัมโพธิ
นะโม
กาลสเตอัจจจตาเลตสหัส
สเก
เวสติสัตตสหัสสานินามามิสิลัสอหังเตสังธัมมันจะสังฆัง
จะ
ทะเลนะนามามิหังนะมกาลานุภาเวนะ ตวาสาเพอุปัตตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเส สันโต ขับไปบทหนึ่งนะโมอะระหะโตสัมมา
สัม
พุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรม สสวา ตาเสวันเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสตาเสลติติโนนะโมโอมาตย ลาตาสลตนาตยาตสาตุกังนะโม มกาเตตัสสตาสวะตัวตยาสปินโม
การาปภาเว
นาวิคันชันตุอุปัฏฐวานโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโม ลาสเทเชนะวิเทมิโหมิ เตชวาเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาโภชาตโภชนิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปเทสวาโสจะปุเพจกตบุญญาตาอาจสัมมาปณิติจะเอตัมมังคลมุตตมัง
ปาหุสา
จันจะเสปัญจะเวนโยจะสุเสสิโตสุภาสิตา
จยา
วาตาเอตัมมังคลมุตตมัง
มาตาปิโตปะ
ทานังพุทธทาลาสสังฆโหอนาคุลา
จัก
มันตาเอตัมมังคลมุตตมัง
ทานันจะ
ธัมมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัต
จา
นิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง
อาร
เตเวลเตปาปามาชปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง
การโว
จานิวันตัวจะสันตัวเทจกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง
ขันติ
จะโสวจาสตาสมนานันจะทาสนังกาเล
นะธัม
มาชากาชาเอตัมมังคลมุตตมังตป
จะ
มาจริยันจะอริยสัจจานาทาสนังเนปานาสัจกิริยาจะเอตัมมังคลมุต
ตมังพุทธ
สโลกธรรมเมหิเจตังยากนังปฏิอโศกังเวลาชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตานิสานิกาตวา พาตมพลาจิตาสัพพะตโสติกา ติตันเตสัง กาลมุตตมันเตยังเกนเจเวทังหิตวา สักเคสุวายังรัตนังปเนตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิตัมปิพุทธ รัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห
ตุขยังวิราคัง
อมตังปเนตังยตาสกาสักกยมุนี
สมา
หิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิจินจิอิตัมปิตัมเมรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห
ตุยังโพ
ตเสโตปนิวันนเยสุจิงสมาธิมา จาริกันยามาหุสมาธินาเตนะสมนเวจติอิตัมปิธัมเมรัตนังปเนตังเอเตนะสัจ นะสุวัติโห
ตุเยปุคลา
อาสสตังปัสสัทธาตาตานิเอตานิโย
หานิโห
ติเตทักขินายาสุกตาสาวกาเอเตนะ
ตินานิมหาภลา
นิอิตัมปิสังเครัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห
ตุเยสุ
ปโยตาม
มนัสสา
ทานเหนะเนกามิโนโคตมสา
สนา
มิเตปฏิปัตตาอมตังวิกายหารันธามุทาเนพุติงพุจมานาอิตัมปิสัง
เค
รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห
ตุขีนัง
กุลานังนวังนาติสัม
ภวัง
วิลาตติกายติเกภวัสเมง
เต
เกนะเพจาอวิโลติชันทา
เน
พันติเทลายถายัมปฏิปวอิตัม
ปิสัง
เครัตนังปณิตังเอเตนะสัจ
เจ
นะสุวัติโห ตุเมตัญญาสาปโลกัส
สมิ
มานะสัมภาวะเยอปริมาณัง
โมทัง โทจติริยัน
จะอสัมภาตังอเวลังอสปาตังเต
จัน
ตลังนิสินโนวาสยาโนวาย วตาสมิกตเมโทเอตังสติง
อาทิเตย
ปัมมเมตังวิหารังหิตมาหุเทเทนจะอนุปคัม
มาสีลวา
ทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนย
ยเกตังนา
อิจาตุกัปปะเสยยังปุณเลเตเตอัปปมาโนพุทโธอัป
ปมา
โนธัมโมอัปปมาโน
สัง
โฆปมาณวันตานิสลิงสปานิอหิเว
จิกา
ตตปะเทอุณนานาภิตละโพ
โอสิกาก
แถวล่างลงมาโยม
ขาคตาเมปริตา
ปฏิตมาตุโพตานิโสหัง
นะโม
ภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง อุเทตยัญจากกุมาเอกราชาหาเล
สวานโน
ปัตเวภพาโสตังตัง
นามา
สามิหาเลสวรรณังปัตเว
ปภาสัง
ตยัญจักโกตาวิหาเล
เทวสัง
เยพัมมนาเวตกุสาปธรรมเมเต นะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุโพตา
นัง
นะมาตุโพธิยานะโมวิโม
ตานังนะโมวิโมติยานิมัง
โสปะเลตังกาตวะโมโล
จ
ติเอสนาอเปตยัญจักกุมาเอกราชาสวรรโนปัตเวปปาโสตังตัง
นามา
สามิหาเลสวรรณังปัตเวปปา
สัง
ตยัญจักโกตาวิหาเลมุราติเยพรหมนาเวตกุสาปะ เมเตเมนะโมเตจะมังบาลยันตุนะมาตุโพธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิโม
ตานัง
นะโมวิโมติยาอิมังโสปะเล
ตังกัตตวะโมโลวาสมกา
ปะเหเตอติโลเกเสลคุณโนสัจ
จัง
โสเตยโนตยาเต
นะ สัจ
เจนะกาหามิสัจจกิริยา สลังอาวาจิตวาธรรมพลังสเลสวะ
โ
ตะเกติเนสัจจปนมวาสายสัจจกิริยา
มกา
สหังสันติปาคาอปัตตนาสัน
ติปาทา
อวัญจนามาตา
ปิตาจนิขัน
ตาชาตเวตปเตสมัสหสัจเจ
เต
ไมหังมหาปาจริโตสิขีวาเจ
สิโส
ลสกเลสานิโอตกังปัตถวา
ยถาสิขี
สัจเจนะเมสโมนาติเอสาเมสัจจปา
เม
เต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัม
พุท
โธเวชาจรณสัมปันโน
สุขโตโลกวิทูนาโน
ตาโนปุริสธรรม
มาสา
ลติสัทธาเทวมโนสานังพุท
โธภะคะวาติสวา
คาโตภะคะวตาธัมโมสันเทติ
โก
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาภวเวนโย
นิ
เตสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
วกสังโฆโอจุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโน
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามี
จิปฏิปันโนภะคะวะโต
สา
วกสังโฆ
ยาติ
ทังจตาริปุริสายุคา
นิอา
ตาปุริสปุคลาเอสภะคะวะโต
สาว
กสังโฆอาหุนายโย
ปา
หุนายโยทักขินายโยอัญจลิ
กรณิโยนาโนตาลัง
บุญญาเขตังโล
กา
สาติปะหุ มา เวปเสสนมัต กุมารตาสติเลมะโกสเก